ขอบคุณครับของทางคุณนวัฒน์ครับ
ที่เราพูดไปแล้วนะครับ แต่ว่าเอาสรุปว่า ผมว่าทักษะใหม่ในยุคต่อไปนี้นะครับ ในยุคของ VUCA World หรืออะไรใครๆพูดอย่างเงี้ย คือความยืดหยุ่นคนเรามันต้องยืดหยุ่น และปรับตัวได้ นะทุกสถานการณ์งั้นองค์ความรู้ต่างๆเราดูใน YouTube ดูใน Google ดูใน มันคือความ เอาใจใส่ของเราคือพยายามมุ่งมั่น ตั้งใจค้นคว้าวิจัยมันก็เกิด องค์ความรู้ขึ้นมาแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องมีก็คือเราต้องเป็นคนที่ยืดหยุ่นแก้ไขปัญหาได้และเป็นคนดีเป็นคนที่มีคุณภาพ ความว่าคนดีเนี่ยมันเป็นนามธรรม แต่ถ้าเราเป็นคนดีแล้วเนี่ยนะครับวิธีคิดวิธีอะไรเราจะไม่โกงคนอื่นเราจะเห็นอกเห็นใจคนอื่น เราจะไม่ทำให้เกิดความเสียหายนะที่เราเป็นกันอยู่ทุกวันนี้เลยเห็นข่าวนู่นนี่นั่นมันมาเร็วก็ไปเร็วนู่นก็มาแล้วเดี๋ยวได้นั่นก็ไปแล้ว เพราะเราทุกคนก็คิดว่าอยากจะรวยเร็วๆเราตัดคำว่าเงินออกแล้วเรามาทำให้สังคมเรามันดีขึ้น ทำอะไรที่มันเต็มที่เหมือนมีท่านหนึ่งเขียน ในเสื้อว่าทำงาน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  เราต้องการคนที่ทำงานจริงๆครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยครับวันนี้ก็ได้คือว่าจะได้สาระเต็มที่ใน skill ทักษะสุดท้ายเนี่ย ผมคิดว่าอยากจะฝากให้ทุกท่านด้วยนะครับไปลองดูว่าทักษะเหล่านี้มีความจำเป็นแล้วก็ช่วยสร้างให้ท่านเติบโตขึ้นยังไงในฐานะของ moderator ผมขออนุญาต เสนอหนึ่งอันได้ไหมครับอยากตอบพอถามเองก็อยากตอบเองทักษะที่อยากตอบเองคืออะไรผมคิดว่าทักษะที่คุณมีนะครับ how to learn สำคัญกว่า what to learn ทักษะในการสร้างการเรียนรู้ทักษะในการสร้างกลไกในการเรียนรู้ของตัวเองนี่เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเพราะว่าเวลาที่ท่านจะเรียนรู้อะไรก็ตามสิ่งที่ท่านจะเรียนท้ายที่สุดวันหนึ่งมันก็มีวันที่จะ ใช้คำว่า obsolete หรือหมดอายุหรือล้าสมัยไปแต่ถ้าท่านมี skill หรือมีกลไกในการสร้างการเรียนรู้ให้ตัวเอง how to learn ครับท่านสามารถที่จะ carry on อาชีพของท่านต่อไปได้นะครับขอบคุณนะครับในส่วนของตัววันนี้บนเวทีคำถามหมดแล้วแต่คิดว่าน่าจะมีคำถามจากทางบ้านฝากมาทาง MC ด้วยนะครับขออนุญาตส่งต่อให้ทาง MC ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณประกิตค่ะ สำหรับคำถามจากท่านผู้ชมทางบ้านนะคะทางทีมงานได้จดเอาไว้นะคะว่าเขาถามมาค่ะว่าโอกาสของแรงงานดิจิทัลในปัจจุบันและในอนาคตนะคะอยากให้ภาครัฐมีส่วนสนับสนุนและพัฒนาให้ยั่งยืนได้อย่างไรค่ะ
ผมคิดว่าบนเวทีนี้เราเป็นภาคเอกชนกันหมดเลย แต่จะช่วยตอบในแง่ของเรียกว่าเอกชนบวกรัฐละกันครับเรามา win-win condition ด้วยกันนะครับเป็นในมุมนั้นไม่ทราบท่านใดขออนุญาตสะดวกไหมครับ อาจจะบางท่านเป็นตัวแทน วิทยากรบนเวทีตอบได้ครับเชิญครับทางพี่วดีครับ
ค่ะ สั้นๆนะคะ ก็อยากให้ภาครัฐเนี่ยสนับสนุนโดยการ ลองรีวิวค่ะ จากประมวลจากทั้งหมดปุ๊บเนี่ยนะคะเราจะ regulate นะคะ ตรงไหนเพิ่มเติมและ facilitate อะไรบ้าง เช่นนะคะอยากให้เกิดเป็น guideline ค่ะ นะคะเกิด guideline ที่ ทำให้แรงงานดิจิทัลเนี่ยสามารถ มีต้นแบบมีแนวทางมี journey นะคะในการไปพัฒนาทักษะตัวเองต่อได้ นะคะอย่างลักษณะที่เป็น end to end นะคะอันนี้สำคัญมากนะคะ แล้วก็อยากจะให้ ภาครัฐเนี่ยเชื่อมโยงแล้วก็ผนึกกำลังนะคะกับเอกชน นะคะกับภาคเอกชนนะคะในการที่เวลาเราพัฒนาทักษะไปปุ๊บเนี่ยนะคะการมีพื้นที่มี playground นะคะให้กับกลุ่มแรงงานดิจิทัลนะคะในการที่จะสื่อสารนะคะ networking กันหรือพัฒนาไปพร้อมกัน แล้วก็มีพื้นที่นะคะในการ counseling ในการให้คำปรึกษาอย่างต่อเนื่องในการแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีดิจิทัลนะคะก็อยากจะให้เกิดภาพนั้นขึ้นค่ะ
ขอบคุณครับ เชิญครับ
ขออนุญาตเสริม ภาครัฐเองควรจะไม่แข่งกับเอกชน และเราควรจะส่งเสริมเอกชนท่านเห็นตัวเลขแล้วท่านจะเห็น SME เราเนี่ยมีต้อง 95% 5% เนี่ยเป็นแค่บริษัทใหญ่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์และก็เป็นบริษัทขนาดใหญ่ๆเลย 95% คือพ่อแม่พี่น้องเรา นะทำไงให้เงินมันกระจายรายได้เข้ากลับไป SME งั้นภาครัฐทำตัวไว้แค่ จ่าย จ้าง นะให้คนตัวเล็กตัวน้อยได้มีที่ยืนได้มีที่หายใจ คนเหล่านี้เนี่ยเขาได้เงินมาเขาก็มาปรับปรุงบริการผลิตภัณฑ์เขาให้ดีขึ้น สิ่งนี้แหละครับที่ผมอยากจะเน้นย้ำให้ว่าภาครัฐควรจะส่งเสริมโดยการสร้างโครงการและให้บริษัทเอกชนเป็นผู้รับเหมามาทำและจากผู้รับเหมาเนี่ยยิ่งไปแตกห่วงโซ่จ้างเยอะเท่าไหร่ ยิ่งดีเท่านั้นเพื่อเกิดการกระจายรายได้ นะเอาประมาณนี้ก่อนครับ
ขอบคุณครับ ทางคุณบรรชาติเชิญครับ
ก็ผมคิดว่าอยากกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยผมฟังชื่อแล้วผมรู้สึกมีความ ขนลุกเลยนะ คือผมคิดว่ามันเหมือนประมาณว่าหลังจากคนจบปริญญาแล้วเนี่ยหรือคุณไม่ได้เรียนในภาคการศึกษาที่อวเขาบังคับอะนะ คือกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยเหมือนเป็นแม่งานนะในการที่จะพัฒนา skill อะของคนนะเป็น long life learning ผมคิดอย่างนั้นนะ ผมเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องเล็กๆอะฮะมันเป็นเรื่องใหญ่ เพราะว่าคนถ้าไม่มี skill มันจะเอาอะไรไปให้เขาจ้าง